อ่ะโอเค สวัสดีนะครับเพื่อนนะครับผมอยู่กันที่RAN MOVE นะครับผมเป็นแนวคลาสสิก EP 3นะครับผมกับวอสเช่เหมือนเดิมนะครับ โอเคก็คือคลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมก็คือ แนะนำนะครับผมหรือว่าเอามารีวิวเนี่ยนะครับผมธนูปิ้นนะครับผมปิ้นล้วนนะเพื่อนๆก็คงได้ดูไปแล้วนะครับอันนี้คือผมก็พยายามจะเอาอาชีพเนี่ยนะครับผมที่ผมยังไม่เคยรีวิวหรือว่าสายไหนที่ผมยังไม่ได้รีวิวเนี่ยนะครับผมมา แนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมสำหรับเซิร์ฟ RAN MOVE นะครับผม โอเคนะครับชื่นชอบสายไหนอะไรก็ เล่นตามที่เราชอบนะครับผมหรือว่าตามตี้ตามกิลอะไรของเราก็แล้วแต่นะครับผมโอเคครับวันนี้ครับผมอาชีพที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยเห็นนะครับผมในเซิร์ฟนะครับ คือพระพาวนะครับผมปกติพระพาวถามว่ามีคนเล่นไหมมีนะครับผมแต่ว่าส่วนมากผมจะไปเจอกับสายฟาร์มซะมากกว่านะสำหรับใครที่เล่นพระพาวที่แบบเอาแบบเอาจริงเอาจังแบบทำของเลยเนี่ยนะครับผม ตัวนี้ผมเพิ่งเจอเป็นตัวแรกนะครับผมอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนเข้าคลิปนะครับผมก่อนเข้าไปดู skill เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมมาส่องตัวละครให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับผมชื่อหมาจรจัดนะครับผมก็คือประดับไฟฟ้าเนี่ยไม่ครบนะครับแต่ทีนี้เนี่ยคือวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาแนะนำแนวโน้มเนี่ยไปทาง skill พระพาวซะมากกว่านะเพราะว่าอาชีพนี้เนี่ยนะครับผมพระพาวเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่ามันเป็นอาชีพแบบป่วนตัด skill นะครับผม skill โดดเดี่ยวแบบพวกอาชีพอื่นๆอย่างเงี้ยนะครับมันค่อนข้างน้อยนะส่วนมากแบบจะรัวแบบปังแบบปังปังปังซะมากกว่านะครับผม นะครับเดี๋ยวอาจจะเห็นพระพาวในอนาคตนะครับได้วิ่งป่วนไฟฟ้ากันเป็นตีแน่นอนนะครับเพราะว่าเห็นเจ้าตัวบอกว่ากำลัง ทำของกำลังจัดเซตทีมอยู่นะครับผมในไฟฟ้าก็น่าจะเห็นอาชีพพระพาวเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนแรก แรกๆเลยเนี่ยตอนที่แบบว่า G เขายังไม่ได้ ปรับนะครับผมดาบปิ้นเห็นไหมนะครับผมช่วงนั้นดาบก็แทบจะไม่มีมาลงไฟฟ้าเลยนะก็จะเห็นแต่นูซะส่วนใหญ่กับหมัดถูกต้องไหมครับพอ G เขามีการปรับเนี่ยนะครับผมก็มีคนเนี่ยหันมาเล่นดาบค่อนข้างเยอะนะครับในไฟฟ้าถ้าเกิดใครเจอหมัดกับดาบเห็นไหมก็ต้องวิ่งนะ <laughs> damage แรงเกินนะฮะอ่ะโอเคทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันนะครับผมก็คือพระพาวเนี่ยนะครับผมที่ผมที่หมาจรจัดใส่เนี่ยนะครับผมเขาบอกกับผมมาว่าแอบกระซิบมานะเพิ่งตีติดเลยนะครับสดๆเลยนะครับซึ่ง rate ผมมองว่า rate สวยนะ 8.45 นะครับผมอัตราการโจมตีขึ้นมาอีก2เพราะว่าพระพาวเนี่ยอาจจะต้องเน้นแม่นยำขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็น skill กายภาพนะครับ นะครับแต่ว่าหลักๆส่วนมากเซิร์ฟนี้ก็หันไปใส่เซต200กันหมดแล้วนะไม่ค่อยมีใครใส่เซตหลบแล้วนะครับผมก็อาจจะแบบไม่ค่อยตึงอะไรมากนะครับผมอ่ะโอเค ทีนี้เนี่ยนะครับผม status เนี่ยที่ผมดูเนี่ยเขาน่าจะลง3สายเลยหรือเปล่านะครับผมพลังป้องกันก็อยู่ที่545นะครับผมพลัง ความแรงสูงสุดอยู่ที่949นะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวผมให้เขารัว skill ใส่เลยแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งเนาะโอเคครับ อ่ะโอเคผมเปิด สถิตละ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะรัวแค่ไหนนะครับ เพื่อโฟกัสไปที่ skill นะเพราะว่าพระพาวมันยังไม่ได้มีการปรับอะไรนะครับผมนะครับแต่ทีนี้เนี่ยคือถ้าเกิดในไฟฟ้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดู skill ดู damage ไปด้วยแล้วกันนะครับคือถ้าเกิดในไฟฟ้าเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันเนี่ย มันปั๊มยาไม่ได้ถูกต้องไหมนะครับและ skill เนี่ยถ้าเกิดมันบวกกับกล่องเคซี่เข้าไปอีกเนี่ยนะครับผม มันน่าจะเร็วแล้วก็ตัด skill คือมันเป็นอาชีพที่ป่วนนะครับผม นะครับ เนี่ยมันค่อนข้างรัวนะ นะครับ จังหวะแบบว่าที่วิ่งเข้า fight กันอ่ะเนาะถ้าเกิดพระพาวแบบวิ่งเข้ามาทีหลังอ่ะ <laughs> อาจจะลาดได้หลายช็อตอยู่นะ นะครับ เดี๋ยวผมให้เขาดูอีก เดี๋ยวเราไปรอดูในอนาคตดีกว่าว่าจีเนี่ยเขาจะมีการปรับ พาพาวหรือเปล่านะหมายถึงว่าเรื่องอาวุธนะครับผม นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูในอนาคตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เฮ้ยมันรัวดีนะ เนี่ยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเอาไว้แบบว่าเขาตีครบของครบปุ๊บแล้วเขาไปป่วนไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวผมเอามานำเสนออีกทีนึงแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็คือเอามาให้ดูแนวทางก่อนแล้วกันนะครับส่วนเรื่อง status เนี่ยยังไม่ 100% นะเพื่อนๆถ้าเกิดแบบว่าใครที่เคยเล่นสายนี้มาเนี่ยนะครับผมก็ ลองดูนะครับผมลองแนะนำเข้ามาได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ status ที่เขาลงเนี่ยนะครับผมจะเป็นทั้ง3สายเลยนะครับผมแต่ว่า status เนี่ยจะนำไปที่พาวนะครับผม เฮ้ยเนี่ย skill มันก็กว้างนะ เนี่ยถ้าเกิดวิ่งเข้าไปตัดอะจังหวะที่เล่นไฟฟ้านะจังหวะแบบว่าช่วงวิ่งเข้า fight หรือว่าอะไรเงี้ยพระพาวน่าจะเป็นแบบอาชีพที่แบบป่วนได้ดีเลยแหละนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดพระปิ้นอะมันก็จะเป็นป่วนแบบพวกยันพวกอะไรซะมากกว่าถูกต้องไหมถ้าเกิดใครวออะไรเงี้ยถ้าเกิดใครโดนพระปิ้นยันเนี่ยโอ้โหแบบ นะ ลำบากนะครับออก skill ช้ากว่าเพื่อนเขาแน่นอนนะแต่ทีนี้เนี่ยในไฟฟ้าเนี่ยนะครับคือผมบอกก่อนว่าเซิร์ฟ RAN MOVE เนี่ยมันมีหลายสงครามนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ CDM นะครับผม School War ไฟฟ้านะครับผมหรือว่าจะเป็น war บ้านห้องคอมอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ละอาชีพแบบมันก็จะมีจุดโดดเด่นของมันในแต่ละสงครามนะครับผมเพื่อนๆนะครับผม นะครับทีนี้เนี่ยพระพาวเนี่ยถ้าเกิดมันมาแบบสักชุดหนึ่งตี้หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็เป็นอาชีพที่น่ารำคาญเหมือนกันนะถ้าเกิดโดนพระพาวตัด skill เรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็พูดเผื่อไว้เป็นแนวทางนะครับผมเผื่อว่าใครที่จะมาเล่นพระพาวนะครับผมก็ลองติดต่อทางกิลนี้ดูได้นะเดี๋ยวผมลองส่องชื่อกิลให้นะครับ ชื่อว่าอะไรวะเนี่ย อีสานเหรอ <laughs> นะครับเอาเป็นว่าเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าเห็นเด็กเนิร์ดหรือว่าเนี่ยหมาจรจัดหรือเด็กวัดหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับผมลองซิปไปได้นะสำหรับใครที่ชื่นชอบอาชีพนี้นะครับผมก็มาติดต่อเข้ากิลได้นะครับผมพระพาวนะครับผมโอเคนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือว่ามีคำแนะนำอะไรก็เม้นไว้ในคลิปได้นะครับผมเผื่อว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาไม่เห็นเขาจะได้ลองแบบปรับสายปรับ status อะไรเงี้ยตามนะครับผม นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าใครที่ชื่นชอบพระพาวก็น่าจะชอบกันนะครับผมที่ได้ดู skill ไปแล้วนะรัวมากๆนะครับผม <laughs> อ่ะโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ